สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ตื่นเต้นสนุกครับสนุกตื่นเต้นได้เปิดตัวซีรีส์ใหม่ครับอืม
วันนี้
แล้วซีรีส์ของเราที่ on ไปเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง ที่กำลัง
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆเลย
นี่มันดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่
เป็นยังไงคะ
ก็มีเหมือนมีคนเข้ามาดูเพิ่มขึ้น
เป็นแฟนแบบ
ใช่ครับ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับด้วย
ก็ทั้งคนไทยด้วยต่างชาติด้วยครับ
อ่า ครับใช่
เรารู้สึกยังไงกับการที่เรามาเป็นคู่จิ้นกัน
ดีนะ
รู้สึกดีที่ได้ทำงานที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะทำงานที่ต่างไปจากเดิมจากที่เราเคยได้
ครับ
ค่ะ
ได้รับบทบาทมา ครับ
ของป๊อตเหรอ ของป๊อตก็ดีใจที่ได้น้องมาเป็นคู่จิ้นแล้วก็ น้องเป็น partner ที่ดีครับ
ครับ สบายใจด้วยเหมือนได้
ใช่
ได้ได้ได้ความสบายใจใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน
อยากถามนิดนึงเวลาเข้าฉากสวีทสวีทกันมีเขินบ้างไหมคะในเรื่อง
มีก็ต้องมีอยู่แล้วแหละครับใช่ก็ตาม ตาม feel อารมณ์ตัวละครตอนนั้นด้วยแล้วก็
ใช่
อาจจะด้วยความใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เฮ้ยเราไม่ใหม่แล้วนะเราหลายเรื่องแล้วนะเราเล่นอ๋อเล่นด้วยกัน
ฮะ ไม่เราหมายถึงว่า ใช
เล่นด้วยกันครั้ง่แรกใช่
เราตั้งแต่ซีรีส์ on มาเหมือนว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยเลย จากซีรีส์ไหมหรือว่ามัน
ใช่ครับ
คือแบบเป็นชีวิตจริงหรือว่าติดจากซีรีส์
เออมันเป็น part การทำงานเราเราต้องทำงานด้วยกันด้วยเราต้องแบบ
ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำงานด้วยกันมากขึ้นเราก็อยู่ด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ด้วยความสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเราก็แบบสบายใจ
ใช่ให้มันสนิทกัน มีเรื่องคุยกันมากขึ้น
ครับ ใช่อะไรประมาณ
มีแฟนๆสงสัยว่าทำไมเราชอบไปรับไปส่งกัน
อืม
น้องอยู่ไกลไงเราก็เลย
อ่าน้อง
ใช่แล้วรถติดค่ารถน้องแพง
ครับ
ก็เลยไปส่งน้อง
ไปรับด้วยไหม
ไปรับด้วยบางทีบางทีน้องก็มาเองครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้กิจกรรมที่ทำด้วยกันบ่อยๆคืออะไรบอกได้ไหม
อยู่ในรถครับ <laughs> นั่งรถ
เพราะ รถติด
รถติดครับ
อ๋อ
ก็จะมีเรียนครับเรียนเรียนร้องเพลงครับ
เรียนร้องเพลงเรียนพูด
ใช่ที่ทำบ่อยๆช่วงนี้ก็จะเป็นเรียนร้องเพลงครับ
เรียนร้องเพลงมีโปรเจกต์อะไรพิเศษ
อืม
ต้องรอติดตามครับ
ต้องรอติดตามครับอ่า
จะมี meeting หรือเปล่าเอ่ย
ก็ต้องรอติดตามเหมือนกันครับ
อยากอัปเดตหัวใจจังเลยค่ะ ทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะหัวใจตอนนี้ เรื่องหัวใจ
หัวใจตอนนี้หมายถึงว่าถามว่าโสดไหมเหรอครับ
อ่าตรงๆเลยก็ได้
ครับโสดครับ <laughs> โสด
พี่ปอล่ะคะ
เพราะอะไรครับเรื่อยๆก็แบบเออมีคนมีคนแบบเข้ามาคุยบ้างใช่แต่ตอนนี้ก็ทำงานก่อน
พี่ปอเรื่อย
อืม
ๆตอนนี้ทำงานก่อนเนาะ
ทำงานก่อน
สุดท้ายฝากซีรีส์กับแฟนๆให้ดู
ครับ
ให้ดูกันหน่อย
ก็ฝากต้นหนชนนทีด้วยนะครับเป็นซีรีส์ตลก comedy ครับ
ครับ ก็
สามารถ
ดูได้ทุกเพศทุกวัย
ได้
ครับสามารถติดตามได้ทุกวันศุกร์ครับเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ เอส เพ ครับ
ครับ